ราชอาณาจักรภูฏานตั้งอยู่ในเขตเทือกเขาหิมาลัย มีขนาดพื้นที่ประมาณ 7.5% ของไทย ไม่มีพื้นที่ติดทะเล พรมแดนด้านทิศใต้ ตะวันออก และตะวันตก ติดกับอินเดีย ส่วนด้านทิศเหนือติดกับจีน มีความสูงตั้งแต่ 200 เมตร จนถึงมากกว่า 7,000 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล ในเขตเทือกเขาหิมาลัยทางเหนือ เมืองส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่สูงประมาณ 2,200 ถึง 3,000 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล มีกรุงทิมพูเป็นเมืองหลวง ซึ่งเป็นหนึ่งในเมืองหลวงที่ตั้งอยู่สูงที่สุดในโลก มีประชากรกว่า 790,000 คน แบ่งการปกครองออกเป็น 20 จังหวัด มีเมืองสำคัญได้แก่ เมืองพูนาคา และเมืองพาโร มีกีฬายิงธนูเป็นกีฬาประจำชาติ และมีระบำหน้ากากเป็นการแสดงทางวัฒนธรรมและศาสนา ใช้ภาษาซงข่าเป็นภาษาประจำชาติ ซึ่งจัดอยู่ในตระกูลภาษาจีนทิเบต โดยภูฏานแปลว่า แผ่นดินอันสูงส่ง แต่ชาวภูฏานเรียกชื่อประเทศของตนว่า รุกยุน ซึ่งหมายถึงดินแดนแห่งมังกรสายฟ้า ภูฏานเป็นประเทศแรกในโลกที่มีค่าคาร์บอนเป็นลบ โดยสามารถดูดซับค่าคาร์บอนได้ปีละประมาณ 6 ล้านตัน ซึ่งตามรัฐธรรมนูญของภูฏานกำหนดให้ต้องมีพื้นที่ป่าไม้ในประเทศไม่น้อยกว่า60%ปัจจุบันภูฏานมีพื้นที่ป่าไม้ประมาณ70%ของพื้นที่ทั้งหมด ชาวภูฏานส่วนใหญ่นับถือพุทธศาสนาวัชรยาน มี4นิกายได้แก่ กาจู ยิงมา สักยะ และเกลุก โดยชาวภูฏานมีความเชื่อและความศรัทธาในพิธีกรรมทางศาสนาที่เคร่งครัด ด้วยมีวิถีชีวิตที่ใกล้ชิดธรรมชาติ จึงมีจิตใจอ่อนโยน บุคลิกสุภาพเรียบร้อย สำรวมตนเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้อาวุโส หรือเมื่ออยู่ในสถานที่ราชการ สถานที่สำคัญทางศาสนา ปัจจุบันปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานพระองค์ที่ 5 ทรงเป็นสมเด็จพระราชาธิบดีพระองค์ปัจจุบัน ทรงสืบสานพระราโชบายในการพัฒนาประเทศ ด้วยหลักทฤษฎีความสุขมวลรวมประชาชาติของสมเด็จพระราชบิดา คือสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ซิงเยวังชุก สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานพระองค์ที่ 4 การพัฒนาประเทศภูฏานตามแนวทางนี้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานเพื่อเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตและเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ซึ่งสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกทรงน้อมนำมาเป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศด้วยทรงเลื่อมใสศรัทธาและทรงมีพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นต้นแบบในการทรงงานเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน ไทยและภูฏานสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2532 ซึ่งครบรอบ 35 ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเมื่อปี 2567 โดยทั้งสองประเทศมีความคล้ายคลึงกัน เช่น การเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ การนับถือพระพุทธศาสนา และมีความภาคภูมิใจในเอกราช ซึ่งไม่เคยตกเป็นอาณานิคม ส่งผลให้ทั้งสองประเทศกลายเป็นมิตรประเทศที่มีความสัมพันธ์อันราบรื่นและแน่นแฟ้นเสมอมา โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
วันที่ 21 เมษายน 2568 เวลา 15:15 น.ตามเวลาท้องถิ่นนครหลวงเวียงจันทร์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งเท่ากับเวลาที่ประเทศไทย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินพระที่นั่งของกองทัพอากาศ เที่ยวบินพิเศษที่ RTAF 242 เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติวัดไตนครหลวงเวียงจันทร์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีนายทองสวรรค์พรหมวิหาร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ รัฐมนตรีเกียรติยศ นางเขมณีพลเสนา หัวหน้าสำนักงานประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นายอาสพังทองศรีพันดอน เจ้าครองนครหลวงเวียงจันทร์นายคำพันธ์อันลาวัน เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทย และข้าราชการระดับสูงกระทรวงการต่างประเทศลาว นางสาวมรกตศรีสวัสดิ์ เอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์ พร้อมด้วยผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ ประจำสถานเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์ และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมสุภัตราเวียงจันทร์ ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์จัดถวายเป็นที่ประทับ เวลา 17 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทำเนียบเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์นางสาวมรกตศรีสวัสดิ์เอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์ตั้งพระกรยาหารเย็นถวายเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2568 โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีและการแสดงของข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์และสถานกงสุลใหญ่ณแขวงสวรรณเขต โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายกฤษณันท์กำไรรองผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ดาบตำรวจอุสมานแมแมแลนางสาวนัชมีศรีมารักนางสาวฮานานีซามะและเด็กชายอัสมีนดือเระเจ้าหน้าที่ตำรวจและประชาชนซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุระเบิดบริเวณริมกำแพงสถานีตำรวจภูธรโคกเคียนหมู่ที่ 10 บ้านทอนฮิเลตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 20 เมษายน 2568 การได้รับพระมหากรุณาครั้งนี้ยังความปลื้มปิติแก่เจ้าหน้าที่และประชาชนอย่างหาที่สุดมิได้
ที่ห้องประชุมอาคารรับรอง 606 สนามเสือป่าสำนักพระราชวังนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิพระพุทธเมตตาประชาไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิครั้งที่ 1/2568 ทางนี้เพื่อรับทราบผลการดำเนินงานของมูลนิธิตามวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งนอกจากนี้ยังมีการจัดสร้างพระพุทธเมตตาจำลองและเหรียญที่ระลึกเพื่อหารายได้สมทบทุนมูลนิธิในการดูแลรักษาพื้นที่และใช้ในกิจกรรมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนารวมทั้งจัดสร้างอาคารและระบบผลิตน้ำประปาเพื่อชุมชนและพื้นที่โดยรอบได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันที่ผ่านมามีการใช้น้ำเพิ่มขึ้นจึงส่งมอบภารกิจและพื้นที่อาคารผลิตน้ำประปาให้องค์การบริหารส่วนตำบลดอนแสลบบริหารจัดการนอกจากนี้ยังร่วมพิจารณาจัดพิธีฉลองครบ 10 ปีพระพุทธเมตตาประชาไทยไตรโลกนาถคันธรอนุสรณ์รวมทั้งการทอดผ้าป่ามหากุศลเพื่อหารายได้สมทบทุนมูลนิธิและแผนการจัดกิจกรรมประจำปี 2568 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงรับโครงการจัดสร้างพระพุทธเมตตาประชาไทยไตรโลกนาถคันธรราชอนุสรณ์ไว้ในพระบรมราชินูปถัมภ์ตามที่สมเด็จพระมหาธีราจารย์มีดำริสร้างพระพุทธรูปปางขอฝนประดิษฐานในบริเวณพุทธอุทยานวัดทิพย์สุคนธารามอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาจากสภาพภูมิประเทศที่แห้งแล้งภายในโครงการแบ่งพื้นที่เป็นส่วนต่างๆรวมทั้งบริหารด้านการบริหารจัดการน้ำที่ได้บูรณาการเชื่อมต่อโครงการระบบส่งน้ำและอาคารประกอบคลองท่าล้ออู่ทองจังหวัดกาญจนบุรี การปลูกหญ้าแฝกเพื่อช่วยในการอนุรักษ์ดินและน้ำ การส่งเสริมอาชีพร่วมไปกับการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่า
จึงเสมือนเป็นที่หลอมรวม